สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกๆท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ติดตามยอดวิวป้าถอนบ้านกกอก กับ 12 คลิปล่าสุด ข้อมูลเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2564 ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ น้องไอซ์มาเที่ยวกกอก และมียูทูบเบอร์อีกหลายๆท่าน ที่มาบ้านป้าถอน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก น้องไอซ์มา กินข้าวเด้อ ยอดวิว 30,915 ครั้ง ยอดไลค์ 2,900 ไลค์ คลิปต่อมา กินข้าวกันครับ ยอดวิว 12,613 ครั้ง ยอดไลค์ 1,500 ไลค์ คลิปต่อมา น้องไอซ์มากกกอกยอดวิว 24,354 ครั้ง ยอดไลค์ 2,400 ไลค์ คลิปต่อมาพบกับน้องนัทเด้อ ยอดวิว 19,086 ครั้ง ยอดไลค์ 2,000 ไลค์ คลิปต่อมาเป็นกำลังใจแม่น้องชมพู่จ้า ยอดวิว 15,293 ครั้ง ยอดไลค์ 1,900 ไลค์ คลิปต่อมากำลังใจ ยอดวิว 15,406 ครั้ง ยอดไลค์ 1,900 ไลค์ คลิปต่อมา ชุ่มฉ่ำใจ ยอดวิว 3,341 ครั้ง ยอดไลค์ 586 ไลค์ คลิปต่อมา วิววิวสวย ยอดวิว 3,608 ครั้ง ยอดไลค์ 523 ไลค์ คลิปต่อมาเมนูวันนี้ ยอดวิว 14,823 ครั้ง ยอดไลค์ 1,700 ไลค์ คลิปต่อมา มาช่วยกันเด้อ ยอดวิว 4,061 ครั้ง ยอดไลค์ 520 ไลค์ คลิปต่อมาเป็นกำลังใจแม่น้องชมพู่ ยอดวิว 1,041 ครั้ง ยอดไลค์ 181 ไลค์ คลิปต่อมากำลังใจเด้อ ยอดวิว 11,004 ครั้ง ยอดไลค์ 1,300 ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2021 จำนวนผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอกณ ปัจจุบันเวลานี้ มีจำนวนทั้งสิ้น 31,900 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 6,310,000 ครั้ง จำนวนการดูคลิปวิดีโอโดยเฉลี่ย 4,106 ครั้ง คลิปวิดีโอทั้งหมดมีจำนวน 1,141 คลิป มาดูการเปลี่ยนแปลงของช่องป้าถอนบ้านกกอก ข้อมูลสถิติ จากวันที่ 31 พฤษภาคม 2021 เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมา จำนวนผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอกมีจำนวน 30,400 คน และในวันนี้ จำนวนผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเป็น 31,900 คน จากวันที่ 31 จนถึงวันนี้เพิ่มขึ้นมาจำนวน 1,500 คน ส่วนจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมา มีจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 5,950,000 ครั้ง และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 6,310,000 ครั้ง จำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้น 360,000 ครั้ง ก็ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับสำหรับข้อมูลสถิติช่องป้าถอนบ้านกกอกซึ่งมีจำนวนผู้ติดตามเพิ่มขึ้น ในภาพรวมแล้ว 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นเป็น 1,500 คน จำนวนการชมนั้นเพิ่มขึ้นเป็น 360,000 ครั้ง และในการประเมินของ YouTube จากเครื่องมือที่ใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงในการดูการเจริญเติบโตของช่อง YouTube แต่ละช่อง สำหรับช่องป้าถอน สรุปแล้วจำนวนผู้ติดตามในขณะนี้ 31,900 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 37,929 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 764 บาท ซึ่งรายได้นี้เป็นข้อมูลอ้างอิง จากเครื่องมือการประเมินค่าของ YouTube ส่วนรายได้จริงๆนั้นจะได้เท่าไหร่ ก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ เนื่องจากว่ามีปัจจัยหลายๆอย่าง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ โฆษณา ซึ่งรายได้ของยูทูบเบอร์ ก็จะมาจากโฆษณาเป็นส่วนใหญ่ สำหรับ FC และผู้เข้าชมที่สนใจ เข้าชมช่องป้าถอนบ้านกกอก หากต้องการเป็นกำลังใจ ให้กับป้าถอน ก็ชมคลิป โดยไม่กดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อจะได้มีรายได้สูงขึ้น ท้ายนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสในขณะนี้ ก็ยังมีอยู่ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อยประมาณ 2 เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของใดๆมาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อความปลอดภัยของท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ